สวัสดีค่ะ หนูนันจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะมีโน้ตบุ๊ก Lenovo 1 ตัวนะคะ เป็นรุ่น Intel Core หรือ ideapad 3 15 นิ้วนะคะ อาการก็คือบอดี้บานพับเนี่ยแตกนะคะ ตัวนี้ก็ผ่านการซ่อมบอดี้บานพับ จนกลับมาเปิดปิดได้ปกติตามนี้ โหมด sleep ก็ใช้ได้ดีนะคะ ตอนที่มันแตกมา มันก็จะแตกในช่วงของบานพับพวกนี้ แต่ว่าตอนนี้เราซ่อมให้กลับมา เปิดปิดใช้งานได้ การซ่อมนะคะ เป็นการซ่อมโดยวิธีการ handmade นะคะ เป็นงานฝีมือ ไม่ได้เปลี่ยนบอดี้ใหม่หรือชิ้นส่วนใหม่แต่อย่างใด อาจจะมีรอยกาว อาจจะมีรอยร้าวที่มาจากตอนแรก แต่ว่าแน่นอนค่ะลูกค้า จากที่ลูกค้าไม่สามารถเปิดเครื่องได้หรือเปิดแล้วมันจะไปกระเทือนกับหน้าจอ แต่ตอนนี้ตัวเครื่องสามารถเปิดได้อย่าง smooth นี่ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจส่งซ่อมบอดี้ฝาพับโน้ตบุ๊กทุกรุ่น สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook หรือ IG หรือช่องทางต่างๆของร้าน Smile IT ได้นะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปงานซ่อมบอดี้ Lenovo ideapad 3 15 นิ้ว ให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ